สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหนิงตั้มซุปตา Channel นะครับ วันนี้จะพามาล้วงลับตับแตกรื้อห้องนอนแบบทุกซอกทุกมุม อุ้ยไหวไหมเนี่ย
จะให้ดูดีไหมเนี่ย
เก็บดีหรือยัง
วันนี้เราเอาแบบว่าทุกซอกทุกมุมเลยจริงๆนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มถือกล้องพี่หนิงไปลุยเลย ตาแด
มาแล้วเหรอพี่ตั้ม
เออ มุมแรกเลยนะครับ ก็จะต้องพามาดูนี่เลยนะครับผม ห้องนอนก็ต้องมีอะไร
เตียงนอน
เตียงนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่เตียงธรรมดานะ
ทำไมนะ
อันนี้เป็นเตียงเจ้าชายของพี่หนิงพี่ตั้มเลย
เตียงเจ้าชายกบเหรอ
เจ้าชายนี่แหละเจ้าชายหล่อเลยนี่แหละ
นี่อ่ะดูนี่ เออ นี่คือเตียง อุ้ยมีถังขยะด้วย ถังขยะออกแนวหลุย <laughs> หลุยติงตอง อันนี้ก็จะเป็นพรมเช็ดเท้านะครับ เราบอกแล้วทุกซอกทุกมุมจริงๆ อันนี้เป็นกระเป๋าของพี่นะ ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียง อ่ะมานี่เลย หัวเตียงมีอะไรบ้างนะ นี่เป็นหัวเตียงหลุยแบบนี้
หมอนทอง
หมอนทองแล้วพี่แล้วบอกเป็นฟักทอง อันนี้เป็นหมอนทองแล้วนะ อันนี้นะครับผมก็จะมีกล่องกระดาษทิชชู่ อุ้ยสวยมากกล่องทิชชู่ให้น้องดูหน่อย เออกล่องทิชชู่นะครับอ่ะและนะครับด้านบนหัวเตียงนะครับ ก็จะมีรูปนะครับ พระพิฆเนศแบบนี้เลยนะครับนะฮะ
แล้วก็มามุมนี้
นะครับ มามุมนี้นะครับ
เป็นผ้าห่มนะครับ
ผ้าห่มนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันชุดเน่า
ชุดนอนกู
ปิดปิดไม่ นี่แล้วมามุมนี้ต่อเลย
มาตรงไหนต่อ
นี่นี่นี่อันนี้เป็นโคมไฟนะครับ
ต้องบอกว่าไงรู้ไหม
ทำไมครับ
อันเนี้ยคือเราซื้อมาจากโฮมโปรใช่ไหม
อ่ะ
แต่ว่า
เราอย่าไปพูดสิเดี๋ยวเผื่อขอสปอนเซอร์เข้าเรานะ
อ้าวก็ต้องเข้าก็เข้าดีแล้วไง อันนี้นะครับเป็นโคมไฟที่เราซื้อมาแล้วก็มาแต่งเองมาแบบโล้นๆมาแต่งเอง เออก็จะมีนี่รีโมททีวีแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเครื่องพ่นนาโน
ใช่เปิดไฟได้ด้วยเห็นไหม
เออก็จะพ่นกลิ่นหอมๆเพราะว่าเราอะเสพติดมากความหอมทุกอย่างจะต้องมีความหอมนะครับอ่ะพอมาฝั่งนี้บ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นอ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นตู้จะบอกก่อนว่าตู้ที่มันดูแบบบวมๆเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมบวมอ่ะ
เสื้อผ้าเยอะมาก
ปิดไม่เข้า
ปิดไม่เข้าเสื้อผ้าเยอะมากเพราะว่าเราแบบกำลังทำเรื่องซื้อใหม่อยู่กำลังเก็บตังค์อยู่
เปิดเลยนะ
หนึ่งสองสามปริงโอ้โหเยอะจริงๆครับเสื้อผ้าอันนี้ก็คือพี่หนิงพี่ตั้มก็คือใส่ร่วมกันได้เลยอดีตคือใส่ร่วมกันได้ปัจจุบันฉันขยับใจขึ้นมาแล้วตั้มขึ้นมาแล้วอ่ะตรงนี้จะมาฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ
ที่ไหนๆมาห้องนอนแล้ว
เออ
วันนี้น้องๆเยอะ
ทำไม
แต่งตัวเป็นเด็ก
แต่งตัวเป็นเด็กๆก่อนก็จะมีหมวกอ่ะแต่ว่าก็แต่งปิดฝั่งด้วยนะ
ผิด
แล้วน้องน้องก็จะด่าโง่ละอ่ะอ่ะเซอร์ติสครับมาเป็นหัวเซอร์ติสบีบเออบินได้บินได้คนอยากให้คนไทยบินได้อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นมุมแบบว่า รางวัล เพราะว่าเป็นนักร้องเนาะมีมาลัยน้ำใจนะครับ ก็เก็บไว้แบบนี้ หลังตู้หลังตู้มีอะไร
มีใครให้มงกุฎมา มีมงด้วยเหรอ
มีดอกไม้ มีรูปในหลวง แล้วก็มีรูปเราสมัยหนุ่มๆ
ทำไมถึงเป็นโดเรมอนน่ะพี่ตั้ม
ชอบโดเรมอนมาก อันนี้เป็นของขวัญปีล่าสุดเลยนะครับ พี่สาวซื้อให้ อ่ะแล้วก็จะมามุมนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมผ้าม่าน
เป็นมุมที่ปลุกเราทุกเช้าเลย
เพราะว่าแสงแสงมันจะสว่างนะครับ
สว่างแล้วก็ให้แสงเข้า
มาตรงนี้ อ่ะมาตรงนี้นิดนึงก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกา นาฬิกา
นาฬิกานี้มีเรือนเดียวในโลกอีกใช่ไหม
ใช่แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราซื้อเราซื้อแบบโหลๆแล้วเราก็มาติดเพชรเอง
เพราะว่า แน่
อ่ะให้ดูปลั๊กไฟก่อนปลั๊กไฟโหอยากโชว์ปลั๊กไฟปลั๊กไฟเป็นไงอลังการงานสร้าง
ปึ๊บ ปึ๊บ
อลังอลังการงานสร้างมากครับผมนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นมุมโทรทัศน์นะ
แหงนขึ้นไปข้างบนครับ
โทรทัศน์
มีอะไร มีโคมไฟ
โอ้โหโคมไฟนี้ระยามาก อันนี้อลังการมากนะครับ นี่สั่งทำมาเป็นพิเศษเลยเขาเรียกพวงองุ่น
ใช่
พวงองุ่นนะครับ
เป็นอ่าเม็ดคริสตัล
เออคริสตัลนะครับ
นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของรกๆหน้าทีวีนะอันนี้ก็ยังไม่ได้จัดนะ ก็จะแบบรกๆนิดนึงเนาะ ห้องนอนชาย ห้องนอนท่านชาย อาจจะหมดแล้วว่า ตรงนี้ก็จะเป็นมุมคาราโอเกะ
เอาไปร้องคาราโอเกะ อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกระจกแต่งตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
มุมเสริมสวยเออ
เออ
เสริมหล่อเรา
อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีแบบว่า
ก็จะมีของทุกลิ้นชักเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ แล้วก็นะครับ มีลูกเทพนั่งกันอยู่
อันนี้ชื่อน้องดอลล่าร์นะ
ดอลลาร์กับ
น้องออมสิน
ออมสินและตรงนี้เปิดเลยเร็วจะหมดแล้วเร็วนะครับ ก็จะมีชุดที่ไม่ค่อยได้ใส่นะ กับน้ำหอม
มุมน้ำหอมนี่น้ำหอมเต็มเลยนี่น้ำหอมทั้งนั้นเลย
น้ำหอมเยอะมาก นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็พามาดูห้องนอนแบบทุกซอกทุกมุมเลย อี พี ต่อไปนะครับ ใครอยากดูอะไรแบบไหนนะ
คอมเมนต์ใต้นี้กันได้เลยว่าอยากให้พี่ตั้มพี่หนิงทำอะไรหรืออยากพาไปดูอะไรนะครับ
อ่า
ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปด้วยนะ
ไม่ต้องพาไปขอดูนอกโลกนะ ขอดูแถวๆในบ้านนี่แหละนะ อย่าดูตรงไหนบอกได้เลยนะ